ดอลลาร์กำลังถูกลดความสำคัญลงในเศรษฐกิจโลก หลาย ๆ ประเทศลดการถือครองดอลลาร์ลง สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของอวสานดอลลาร์ในการเป็นตัวกลางหรือไม่ ถึงแม้เงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นด้วยการขึ้นดอกเบี้ยหลาย ๆ ครั้งของสหรัฐอเมริกา แต่ประเทศเจ้าหนี้ หลาย ๆ ประเทศเริ่มจะลดบทบาท เริ่มจะลดการถือครองลง ตอนนี้กลายเป็นญี่ปุ่นที่กลายเป็นอันดับหนึ่งละที่ถือครองเงินสกุลดอลลาร์มากที่สุดในโลก เดือนกรกฎาที่ผ่านมาจีนเนี่ยซึ่งเคยถือครองพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเป็นล้านล้านดอลลาร์ จีนลดการถือครองบอนด์สหรัฐต่ำที่สุดในรอบ 12 ปี เหลืออยู่ประมาณ 9.8 แสนล้านดอลลาร์ ถ้าเปรียบเทียบเมื่อ 20 ปีก่อนประมาณ 71% ของทุกประเทศในโลกต้องถือครองเงินสำรองเป็นดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 59% สืบเนื่องมาตั้งแต่ 1914 ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่อังกฤษเนี่ยยึดถือ Gold Standard หรือมาตรฐานทองคำ หลังจากยุโรปเนี่ยเสียหายจากสงคราม อเมริกาก็เข้ามาเป็นเจ้าหนี้ก็เข้ามาใช้ Gold Standard คล้ายๆของอังกฤษ เศรษฐกิจของอเมริกาขณะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก แต่อเมริกาเนี่ยมีบทบาทอย่างมากหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1944 ก็ไปทำสัญญาที่เมือง Bretton wood รัฐคอนเนคติคัตก็เลยยึดเอามาตรฐานทองคำมาใช้ แล้วอเมริกาขณะนั้นเนี่ยก็มีทองคำสำรองมากที่สุดในโลก เงินดอลลาร์เนี่ยก็เลยกลายเป็น reserve ทุกประเทศเนี่ยจะต้องถือครองดอลลาร์แล้วก็ถือครอง จำนวนมากด้วย แต่หลังจากที่เกิดสงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอลปี 1971 เกิดการ embargo ของโอเปกฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ยก็ต้องการจะเอาทองคำเอาเงินดอลลาร์มาคืน แล้วก็เอาทองมา แต่นิกสันก็เห็นตอนนั้นเนี่ยประมาณ 90% ของน้ำมันในโลกเนี่ย ยังซื้อขายโดยใช้ดอลลาร์ทั้งที่อเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มโอเปกเขาถึงเรียกว่าปิโตรดอลลาร์ใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็น ตัวกลางหลักในการซื้อขายน้ำมันอยู่ ทุกประเทศจะต้องแลกเป็นดอลลาร์ แล้วค่อยแลกเป็นสกุลเงินตัวเอง คือมีการแลกดอลลาร์เป็นค่ากลาง กลุ่ม OPEC จะต้องถือครองดอลลาร์ คือเงินทุนสำรองของ OPEC ทุกประเทศต้องเป็นดอลลาร์หมด นิกสันยกเลิก Gold Standard มาตรฐานทองคำทำให้อเมริกาเนี่ยมีสิทธิพิเศษ สามารถพิมพ์แบงก์เองได้ไม่จำกัด โดยที่ไม่ต้องเอาทองมาค้ำเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเงิน privilege ไงเหมือนแบบสิทธิพิเศษ แต่พอหลังจากสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยเราเริ่มเห็นได้ชัดเจนละว่ารัสเซียเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าจะโดน sanction โดน เรื่องการ SWIFT เรื่องการโอนเงินเป็นดอลลาร์หรือว่าเป็นยูโร เพราะว่าปกติรัสเซียเนี่ยขายก๊าซให้ยุโรปผู้ซื้อก็คือยุโรป แล้วก็จ่ายเงินตัวเองให้รัสเซียแต่คราวนี้รัสเซียเนี่ยเห็นละว่าตัวเองมีแต้มต่อผูกขาดพลังงานส่งแก๊สให้ยุโรปคือจะขู่ตัดก๊าซบังคับให้ต้องใช้เงินรูเบิลมันก็ทำให้หลังจากที่ตอนแรกจะโดน sanction มาเงินรูเบิลที่ตกลงมาเนี่ยก็ดีดกลับมาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นสกุลเงินที่แข็งค่าที่สุดในโลกไม่ใช่แค่นั้นคือก็อยู่ในกลุ่ม BRICS กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นอินเดียจีน ก็รัสเซียเองก็เสนอ ว่าจะถ้าเกิดอินเดียเนี่ยจะซื้อพลังงานเป็นรูเบิล ก็จะขายให้ราคาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้รูเบิลเนี่ยตอนนี้ก็คือ ยิ่งแข็งค่าขึ้นไปอีกประเทศอย่างจีนก็เริ่มเห็นละว่าอีกต่อไปเนี่ยคงไม่อยากจะถือครองดอลลาร์แล้วก็ทำให้ อเมริกาเนี่ยเข้มแข็งทางเศรษฐกิจคือฉันสามารถพิมพ์เงินออกมาได้เท่าไหร่ก็ตามโดยไม่จำกัด out of jail for free คืออเมริกาก็สามารถก่อหนี้ได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นละดอลลาร์ reserve เนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆคือทุกประเทศนี้เริ่มเห็นละว่าดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มเสื่อมค่าลงเรื่อยๆตัวอเมริกาเองเนี่ยแหละมีหนี้มหาศาลซาอุดิอาระเบียซึ่งเคยเป็นพันธมิตรแนบแน่นกับอเมริกา ก็พยายามจะลดการใช้ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตเนี่ย เราก็จะต้องเห็น เงินที่เข้ามาเป็นตัวกลางก็อาจจะเป็นตัวดิจิตอลเงินสกุลดิจิตอลหยวน หรือว่าอาจจะมีเงินสกุลอื่นเนี่ยที่ ยอมรับในมาตรฐาน ส่วนกลางมากขึ้น เพราะว่าตัวกลุ่ม BRICS เองเนี่ยเขาก็ฟอร์ม ค่าเงินกลางมาแล้ว โลกเปลี่ยนไปพลังงานคือสามารถซื้อขายกันโดยตรงได้โดยไม่ต้องเอาดอลลาร์มาเป็นตัวกลาง ประเทศนั้นก็จะถือครองดอลลาร์น้อยลงเศรษฐกิจโลกที่โกลาหลโอลหม่านตอนนี้เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยผูกเงินไว้กับดอลลาร์ วันนี้ก็มีข่าวอีกอย่างฮ่องกงก็เงินคงคลังสำรองก็ลดลงเรื่อยๆเพราะว่าต้องการที่จะ ผูกยึด เงินฮ่องกงดอลลาร์เนี่ยผูกติดกับ US ดอลลาร์เขาก็ต้องซื้อเงินดอลลาร์เป็นจำนวนมากก็ลดจำนวนเงินคงคลังลงหรือแม้แต่ญี่ปุ่นเองมีหนี้เป็นดอลลาร์แล้วดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆแบบนี้หนี้สาธารณะก็หนี้มหาศาลอยู่แล้วตุรกีนี่เปลี่ยนจากถือครองดอลลาร์มาเป็นถือครองทองคำสำรองระบบการเงินโลกเนี่ยมีการเรียกร้องให้เอา gold standard เข้ามาใช้ใหม่ ก็คือเอาประเทศที่มีทองคำสำรองแล้วก็สามารถ มีเศรษฐกิจที่ เสถียรภาพ ก็คือ เอามาเป็นอยู่ในตะกร้าเงินที่จะมายึดแทนที่จะใช้ดอลลาร์อย่างเดียวการเสื่อมค่าของดอลลาร์อาจจะรวดเร็วกว่าที่คิดแต่อเมริกาก็คงจะไม่ยอมเพราะว่าตอนนี้คืออเมริกาก็ยังเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของโลกแล้วก็ยังมีแต้มต่อก็คือทุกประเทศก็ต้องซื้ออาวุธเป็นเงินดอลลาร์เหมือนเดิมคือตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้วว่า จีน จะเข้ามามีบทบาททางด้านการเงิน เพราะว่ามีทองคำสำรองอยู่เยอะ การที่จะเปลี่ยนมหาอำนาจเนี่ยต้องเป็นตัวกลางทางด้าน ค่าเงิน ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นอีกไม่นานอีกสักประมาณ 10 ปี 20 ปี เพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์ยังไงก็ยังเป็น สกุลเงินหลัก ที่ถือครอง reserve อยู่